เจอแล้ว นี่ไหม มาแอบอะไรตรงต้นไม้เดี๋ยว นี่ดอกเล็ก ดอกเล็กตะปุ สองดอก นี่นะ อยู่คนเดียวเลย คนเดียวโดดๆเลยนะ สวยไหม ใหญ่มาก ตอนแรกนึกว่าอยู่คนเดียวโดดๆได้สอง สาม สาม สี่ ดอกนี้นะคะ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ห้าดอกนะคะ เดี๋ยวหาอีกก่อน โอ้ยเบิ่งดูพะนะ ตึ้ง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 พะนะ พะนะ โอ้ย แบกกลับยังไงไหวพะนะ ว่าจะเดินกลับแล้ว แต่ยิ่งกลับยิ่งเห็นพะนะ พะนะ นี่ค่ะ เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูพะนะ สิกลับแล้วพะนะ สิกลับเลยได้นี่ย่างข้างทาง พะนะ พะนะ
เธอหันมาสิมันก็กินอะไร
แล้ว
ถ่ายรูปแล้วสวยด้วยเนาะ
วันนี้ไม่ขนนะ ใครจะเป็นคนโชคดีได้เห็ดวันนี้ ใหญ่ไม่ใหญ่ ดูดอกนี้ คุณตาคุณยายเห็ดดู ให้ดู ดู นี่ค่ะ ใหญ่มาก ถุงมือไม่ใส่เหมือนชาวบ้านเขาหรอก ไม่ถนัด ถุงมือไม่ใส่หรอก ไม่ถนัด ดู
ถ่ายทำไมอ่ะ